เวลางูเขาป้องกันตัวเนี่ยปกติแล้วเขาจะชอบฉกใช่ไหมคะแล้วถ้างูตกถังขยะนี่เขาจะฉกอะไรคะ
ฉกขยะ
ไม่ใช่ค่ะฉกกระปุก
เอ้ย
แต่ว่าเราเห็นงูฉกอะมันเป็นเรื่องปกติแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะน้องงูเขามากันถึง2ตัวเขาไม่ฉกนะแต่ว่าเขาเนี่ยเกี้ยวพาลาสีพลอดรักโชว์กันซะไม่อายเจ้าของบ้านเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่งูสิงผัวเมียกำลังเกลียวพาราสีดูสิตัวเขาพันกันเป็นเกลียวแบบนี้เลยซึ่งเป็นภาพหาดูยากแล้วก็เป็นภาพสวยงามค่ะซึ่งทางเจ้าของบ้านนะคะเขาก็บอกแหมขนาดเรามาแบบให้ซุ้มให้เสียงแล้วนะเดินมาไล่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไปก็ไม่ไปค่ะ
ไม่เกรงใจเลยเหรอ
ไม่เกรงใจโจ่งแจ้งกลางแจ้งแบบนี้เลยพอรักกันซะโอ้โหคนโสดอิจฉาเลยนะคะซึ่งทางเจ้าของบ้านค่ะเขาก็บอกว่าเขาเดินออกมาบริเวณหน้าบ้านเขาก็เอ๊ะเห็นมืออะไรยาวๆพันกันไปพันกันมาเดินเข้ามาชัดเจนค่ะงูสิง2ตัวกำลังพอดรักกันอยู่ในมือถือเนี่ยกำลังจับโทรศัพท์อยู่พอดีก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเก็บไว้ค่ะ
แล้วอยากให้ผมรู้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นแมนยู
ทำไมล่ะ
ผมไม่จะสมน้ำหน้าพี่เลย
ใช่ป่ะ ซูมสิซูมสิ
ใช่ไหมเอ่ย
ชัดเลย
นี่เลย
ชัดเลยใช่ไหม
ชัดเลย
ผีแดงเลย
ชัดเลย นี่แหละเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของพี่นี่แหละทำให้งูบุกบ้านพี่
ทำไมอะ หรือว่าพี่ต้นเป็นคนเอาไปปล่อยหรือเปล่า
เด็กหงไปปล่อยบ้านพี่เอง
เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของบ้านเลขที่24บ้านโนนขวาวตำบลนองขวาวใหญ่อำเภอศรี
ศรีขอรภูมิใช่ไหมฮะอ๋อ
รภูมิ ศรีรภูมิค่ะจังหวัดสุรินทร์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยพอจะมีความเชื่ออยู่บ้างนะว่าคนโบราณบอกถ้ามีงูเข้าบ้านเนี่ยจะยิ่งโชคดีแล้วมีงูมาพอดรักกันในบ้านนั่นหมายความว่าจะยิ่งโชคดีไปกันใหญ่ต้องมีลาภแน่นอนวันนี้เจ้าของบ้านเขามั่นใจค่ะนอกจากนี้ค่ะคอหวยที่อยู่แถวบ้านนะยังแห่มาตีเลขเด็ดกันอีกด้วยบอกว่างู2ตัวเนี่ยตีเป็น 2ส่วนอีกหนึ่งเลขตีเป็น7ค่ะผสมกันก็เลยเป็น2
ค่ะ อืม
7แล้วแถมให้อีก1ตัวเพราะว่าเขาผสมพันธุ์กันตีกันก็เลยตีเป็นว่า9ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงตีเป็นแบบนี้
ไม่เข้าใจ อันนี้เริ่มไม่เข้าใจแล้วไอ้ 2244อ่ะ
เกี้ยวไงเกี้ยว
เฮ้ย
ไอ้2เนี่ยยังเข้าใจอ๋อเกี้ยว 9
เก้า นะ พวกคุณนี่ไม่มีความสามารถ
ผมต้องหันมาทางเขาจริงๆนะ
แล้ว7ล่ะพี่กิง
เจ็ดเหรอคะ เจ็ดจะเฮ้ยไม่ได้คำนี้ไม่ได้
น่าจะแบบว่าตัวเขาโค้งๆไหมเหมือนเลข7ชูคอแบบนี้
เออ
นะอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้จักรยานใช้วิจารณญาณ
เจ็ด
เหรอ
ในการรับชมนะเพราะว่าก็อยู่ที่ความเชื่อบางคนก็ตีเป็นเลขต่างๆแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยตีเป็นเลข279ค่ะ
อ๋อนี่ไงเจ็ดก็คือมาเฉดกันที่นี่
จาก เอามาเฉด
มาเสร็จกันที่นี่
7 7 7อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มาเสร็จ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 กันที่นี่
ก็เลยกลายเป็น7 เปลี่ยนเป็นจอจานไป
เด็กตื่นยังเด็กตื่นดูยัง <laughs> รีบให้คำแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะว่านี่ไม่มีอะไร
ค่ะ
หมายถึงเลข7
นะ
หมายถึงเลขเจ็ดพี่เขาตีเลขกันอยู่ลูก
ใช่
ใช่ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะมาต่อกันที่จังหวัดกรุงเทพมหานครที่นี่เนี่ยก็ใหญ่ไม่แพ้กันเป็นน้องเหลือมขนาดใหญ่ค่ะ เจ้าของบ้านเนี่ยบอกแหมช่วงนี้มะม่วงออกลูกเยอะจะไปสอยมะม่วงแต่ปรากฏยื่นไม้สอยขึ้นไปไม่เจอมะม่วงค่ะ
เจออะไร
เจอเหลือม5 เมตรค่ะคุณผู้ชม ร่วงตุ๊บลงมาดังอักเลยไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
เออ
นี่ขนาดเป็นเหลือม5 เมตรนะคะเจ้าของบ้านค่ะนางปาริชาติอายุ49 ปีบอกตอนแรกเนี่ยฉันจะมาสอยมะม่วงแต่ปรากฏมองขึ้นไปบนกิ่งมะม่วงเอ๊ะทำไมกิ่งมะม่วงกิ่งนี้มีอะไรเลื้อยๆอยู่ลายๆชัดเจนค่ะเป็นงูเหลือมเจ้าของบ้านตกกระจายโทรเรียกเจ้าหน้าที่นะคะให้มาช่วยจับพอเจ้าหน้าที่มาถึงค่ะเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆยื่นไม้ขึ้นไปค่อยๆเกี่ยวตรงบริเวณลำตัวน้องแล้วสอยลงมาปรากฏว่าล่วงตุ๊บลงมาดังแอ๊กแบบนี้เลยหลังจากที่น้องงูเหลือมล่วงหล่นลงมาแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็วัดระดับความยาว5 เมตรเลยนะ
โอ้ย
ไม่เล็กเลยนะคะไม่แปลกที่เจ้าของบ้านจะมองเห็นแล้วดูหัวน้องใกล้ๆดูสิ
ใหญ่มาก
มีแลบลิ้นโชว์ด้วยแต่น้องลายสวยนะ
เหรอฮะ
ลายแปลกค่ะลายสวยเจ้าของบ้านบอกว่าน้องเหลือมตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียวเจ้าหน้าที่เอาไปขึ้นตาชั่งกิโลเพื่อที่จะวัดดูซิว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่10 กว่ากิโลเลยค่ะชาวบ้านเชื่อนะคะว่าน้องเหลือมตัวนี้ต้องมาให้โชคแน่เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาจับน้องเหลือมไปแล้ว ผู้สื่อข่าว
ครับ
แอบไปส่องบ้านเลขที่
อืม
คุณป้าบอกว่าน้องเหลือมตัวนี้ค่ะอยู่ในบ้านเลขที่11 ซอยประชาอุทิศ 75 แยก 9 แขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกทมค่ะเจ้าของบ้านบอกไม่พลาดแน่นอนปกติไม่ค่อยเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่แต่ว่าเหลือมมาขนาดเนี้ยขอเสี่ยงสักหน่อยวันที่ 1 เดือนหน้านี้รู้กันลุ้นแน่นอนกับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
กรุงเทพเหรอเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
มันไปแอบโตที่ไหนมาไม่รู้เนาะตัวใหญ่โตมาก
ตามท่อตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
ๆฮะ
่
เฮ้ยคน